สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าค่ะ Good morning มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก ตื่นขึ้นมาก็แค่อยากให้ฮู้ว่านี่ล่ะ กิจกรรมยามเช้า ลุกขึ้นมา อาบน้ำนอนแต่งหน้า แปรงฟันแล้ว แต่งตัวแต่งหยังแล้วก็ลงมา ก็สิมาเฮ็ดกาแฟ สิต้มน้ำกาแฟ กินก่อนไปเฮ็ดงาน นี่ก็คือกิจวัตรประจำวัน วันจันทร์ฮอดมื้อวันศุกร์ ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลาย เพราะว่าก็ต้องไปเฮ็ดงาน ตื่นเช้าขึ้นมาก็นี่ล่ะ ต้องเฮ็ดกาแฟ กินกาแฟก่อน หาห่อข้าวห่อน้ำไปกิน ไข่ก็ต้มไว้แล้ว บ่ได้เฮ็ดหยังหลาย มื้อวานนี่พาไปเก็บเห็ด ก็เลยสิต้มไข่ไปกิน สามหน่วย สิเอาขนมปังกินนำ เฮ็ดอิหยังบ่ทันปานใด มื้อวานนี่ กลับมาจากไปเก็บเห็ดกับคาล้างเห็ด ล้างหยังก็เมื่อย ซั่วสิได้พักผ่อนก็เลยสิต้องกินง่ายๆ หาแนวซื้อหยอกซื้อกินก็จะมันยาก ก่อนสิกินกาแฟก็สิเอากินนมจักหน่อยก่อน อากาศดีดีข้างนอกแม่ แดดส่อง อากาศดีมื้อนี้ แดดจ้าเลย ข้างอยู่หม่องเซา จักรยานน้อย เอาไว้ปั่น อันนี้ก็หม่องอยู่หม่องเซาอยู่เมืองนอก อันนี้ก็คือรถกู้ชีพ เวลาขับไปทำงาน อันนี้ก็คือข้างบ้าน อยู่เมืองนอกก็เอิ้นแนปู ติ หน้าปู กลับมาบ้านเจ้าของแล้ว ไปนอนบ้านหมู่ตั้งว่าบักสองคืน อัน ก็ฟ้าว อยากฟ้าวสิฟ้าวๆ อยู่ ตื่นสวย นอนบ่คายลุก นอนบ่อยากลุก ยากละ จักว่ายากอีหยังหมู่บ้านนี่ โดนๆ ได้ขึ้นป่าขึ้นเขาปีนี้ ก็สิได้ครั้งแรกได้ไปขึ้นเขาหมู่บ้านนี่แหละ แต่ก็ถามหมู่ถามพวกอยู่ พวกเขาเจ้าไปเก็บเห็ดได้บ่ บางคนก็บอกว่าเห็ดมีอยู่ บัดว่าอันคราวหนึ่งบัดฝนทิ้งช่วงซี้เด้ ฝนทิ้งช่วง บัดบ่มี ฝนบ่ตก เห็ดก็ผัดบ่ออก ก็เลยบ่ได้ไปเก็บ พอดีกับอันฝนตกลงมาอันเกือบ 2 อาทิตย์ติดกัน ก็ได้พากันชวนกันเข้าป่าเมื่อวานนี่ล่ะ ก็มีเห็ดอยู่เด้ล่ะ ได้เก็บอยู่ พอได้เก็บอยู่ ไปเก็บพากันไป ก็ไปค่ำเติบอยู่ อากาศก็บ่ดี ก็เลยพากันเก็บอยู่ชั่วโมงครึ่ง ก็เลยพากันกลับบ้าน ก็บ่มีหยังดังหยังหลายดอกค่ะ ก็แค่อยากอัปเดตให้ฮู้ว่านี่ล่ะ อยู่เมืองนอกยามมื้อเช้ามาก็จั่งซี้ล่ะ ตื่นขึ้นมาก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ลุกขึ้นมา อาบน้ำแปรงฟันแล้วก็แต่งเนื้อแต่งตัวลงมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ คันตื่นแต่เช้าเด้ ส่วนมากคนเขาก็สิเฮ็ดไว้ยามมื้อแลงล่ะหวา ยามมื้อเช้ามีผู้ใดอยากตื่นแต่เช้าแต่เช้าปานใด แล้วก็เฮ็ดไปกิน แต่นี่สิบ่ค่อยเฮ็ดปานใดดอกกับข้าวยามมื้อเช้า เพราะว่าสิไปซื้อกินอยู่หม่องอัน คันเอิ้นบ้านเฮาก็บ้านดูแลผู้เฒ่าแหม เฮ็ดงานอยู่หม่องอัน หม่องผู้เฒ่าอยู่ เขาก็มีสโมสรให้พนักงานซื้อกินอยู่ ก็บ่แพง คันมื้อใดบ่มัน แต่ส่วนมากก็ห่อแหน่บ่ห่อแหน่ล่ะหวา ห่อมั่งไม่ห่อมั่ง อันนี้ก็กะต่าน้อยคู่ชีพ <laughs> ไปยามไปเฮ็ดงาน ใส่ห่อข้าวห่อน้ำไป ไข่สามใบ แล้วก็มีองุ่นหน่อยนึงอยู่ในนี้ แล้วก็มีขนมปังสองแผ่น เตรียมที่จะเอาไปกิน แล้วก็จะมีกล้วยอีกหนึ่งใบ กล้วยก็งอมแล้ว กินบ่ทัน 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 กะสุกกำลังดี จั่งใดก็ต้องเอาไป บ่ถิ่ม ของเป็นเงินเป็นทองหมดเลย ถิ่มบ่ได้ บ่ได้ ถิ่มบ่ได้ ก็บ่มีหยัง ก็สิกินแต่ไข่กับกล้วยเท่านั้นตั๊วมื้อนี้ กลับบ้านมายามมื้อแลงก็จั่งสิกินแนวอื่นอีก เวลาก็สิเบิด ต้นกล้วยไม้ก็งามงาม ต้นนี้ ต้นนี้บ่ทันออกดอก โทรมาทักทายพ่อแม่พี่น้อง ยามมื้อเช้า อัปเดตตอนเช้าซื่อดอกจ้า บ่รู้ว่ายามมื้อแลงนี่สิมีกิจกรรมอิหยัง เพราะว่าเฮ็ดงานก็ส่วนมากก็สิบ่ได้มีกิจกรรมอิหยังหลายปานใด วันธรรมดา มีอิหยังดีๆ ก็สิถ่ายไปสู่พ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองไทยเบิ่ง นี่ล่ะวิถีชีวิตคนอยู่เมืองนอก บางเทื่อก็ลำบากกว่าอยู่เมือง มันก็บ่แม่นบางเทื่อดอก คิดว่ามันก็บ่สำบายปานใด แต่คันเปรียบเทียบกับอันในกลุ่มของชีวิตคนบางคนก็ เฮาก็สำบายกว่าคนบางกลุ่มหลายๆ อยู่ เว้าถึงว่า ถึงสิลำบากแล้วก็ต้องหาอยู่หากินตลอด โอเคเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดงานแล้ว สิบ่ทันงาน เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า